สวัสดีครับก่อนจะเริ่มคลิปนะครับอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปดีๆต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาคุยเรื่องของพระธาตุประจำนักษัตรนะครับที่ว่าช่วยเสริมบารมีเงินทองดีชีวิตดีเป็นสิริมงคลนะครับ ก็คงไม่ได้พูดพร่ำทำเพลงอะไรมากนะครับวันนี้เราจะมาคุยเรื่องของ พระธาตุประจำสัตว์ประจำเกิดปีเกิดนะก็เรียกว่า12นักษัตร12พระธาตุนะครับซึ่งเป็นอีกแนวทางหนึ่งสำหรับผู้ที่ต้องการทำบุญเสริมดวงนะเริ่มด้วยปีชวดนะครับสำหรับปีชวดเนี่ยพระธาตุประจำวันเกิดก็จะอยู่ที่พระธาตุศรีจอมทองนะครับจังหวัดเชียงใหม่นะวัดพระธาตุศรีจอมทองนะครับ ตามประวัติเนี่ยเขาเล่ากันว่าพระเจ้าอโศกมหาราชนะครับเป็นผู้อัญเชิญมาประดิษฐานไว้นะฮะที่ดอยจอมทองตั้งแต่ปีพุทธศักราช218นะครับ ก็ลองกันดูนะครับสำหรับปีชวดนะครับหรือปีหนูถ้าใครอยากจะ ไปทำบุญพระธาตุประจำปีเกิดก็แนะนำที่นี้เลยนะครับวัดพระธาตุศรีจอมทองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ต่อมาปีฉลูครับ ปีฉลูนี้พระธาตุประจำวันเกิดคือวัดพระธาตุลำปางหลวงจังหวัดลำปางนะครับโหถือว่ามีชื่อเสียงพอสมควรเลยวัดพระธาตุลำปางหลวงเป็นโบราณสถานสำคัญนะครับที่ตั้งอยู่บริเวณซากเมืองโบราณ ลำกับปะนครนะครับตามประวัติเนี่ยพระนางจามเทวีเคยเสด็จมานมัสการและทำการบูรณะซ่อมแซมอยู่เสมอนะครับนับเป็นวัดสำคัญคู่บ้านคู่เมืองมาตั้งแต่โบราณกาลนะครับ แล้วก็มีความยอดเยี่ยมทั้งสถาปัตยกรรมประติมากรรมจิตรกรรมนะครับเป็นที่ประดิษฐานของพระแก้วดอนเต้านะครับซึ่งเป็นที่เคารพสักการะของชาวลำปางนะครับผม ต่อมานะครับก็เป็น พระธาตุประจำวันเกิดของปีขานนะครับก็คือวัดพระธาตุช่อแฮจังหวัดแพร่นะครับ สำหรับพระธาตุช่อแฮจังหวัดแพร่เนี่ยถ้าเกิดใครเนี่ยเกิดปีขานแล้วไปไหว้เนี่ยให้นำผ้าแพรสามสีไปถวายจะทำให้ชีวิตมีพลังคุ้มครองป้องกันศัตรูได้การสวดและไหว้เนี่ยให้เริ่มต้นนะโม3จบแล้วสวดตามด้วยคาถาบูชาพระธาตุ5จบนะครับ เขาบอกว่าพลังบารมีเนี่ยจะดลบันดาลให้ชีวิตดีขึ้น ต่อมาพระธาตุประจำคนเกิดของคนปีเถาะนะครับก็คือวัดพระธาตุแช่แห้งจังหวัดน่านนะครับ วัดพระธาตุแช่แห้งจังหวัดน่านเนี่ยอยู่ที่อำเภอภูเพียงจังหวัดน่านนะครับเดิมเป็นวัดราชนะปัจจุบันเป็นพระอารามหลวง อยู่ประดิษฐานอยู่ณอำเภอภูเพียงจังหวัดน่านนะฮะห่างจากตัวเมืองเพียงแค่3กิโลนะครับ ต่อมาก็เป็นพระธาตุประจำปีเกิดของปีมะโรงนะครับก็คือวัดพระธาตุวรมหาวิหารพระพุทธสิหิงค์นะครับจังหวัดเชียงใหม่ เป็นที่ประดิษฐานพระสิงห์นะครับพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองเชียงใหม่และแผ่นดินล้านนานะฮะแล้วก็พระพุทธรูปเป็นศิลปะเชียงแสนที่รู้จักกันในชื่อเชียงแสนสิงห์หนึ่งนะครับ ต่อมานะครับสำหรับปีมะเสง พระศรีมหาธาตุพุทธคยา วัดโพธารามหาวิหาร หรือวัดเจดีย์เจ็ดยอดจังหวัดเชียงใหม่นะครับ วัดนี้เป็นวัดพระอารามหลวงนะฮะชั้นตรีนะครับ แล้วก็ตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่เลยนะ สำหรับใครที่เกิดปีมะเสงก็ลองไปสักการะดูนะครับ ไปบูชาไปไหว้กันได้นะครับ ต่อมานะครับสำหรับปีมะเมียก็เป็นวัดบรมธาตุจังหวัดตากนะครับ วัดบรมธาตุเนี่ย จำลองแบบมาจากเจดีย์ชเวดากองประเทศพม่านะครับ และเป็นพระธาตุประจำปีเกิดของปีมะเมีย ในช่วงวันขึ้น 14 และ 15 ค่ำเดือน 9 ของชาวเหนือเนี่ย ชาวอำเภอบ้านตากเนี่ยจะจัดงานบุญที่ยิ่งใหญ่นะ คือประเพณีขึ้นธาตุเดือน 9 นะครับ ต่อมานะครับสำหรับปีมะแม่นะครับก็คือพระธาตุดอยสุเทพจังหวัดเชียงใหม่โหนี่ทุกคนน่าจะรู้จักนะ เพราะว่าหลายท่านที่ไปเชียงใหม่ก็มักจะไปดอยสุเทพกันนะฮะ เป็นพระอารามหลวงชั้นโทนะชนิดวรวิหารนะตั้งอยู่บนดอยสุเทพนั่นแหละ แล้วก็ถือเป็นวัดหนึ่งในวัดที่สำคัญมากของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก่อสร้างตามแบบศิลปะล้านนานะครับ มีเจดีย์ทรงเชียงแสนนะฮะฐานสูง ย่อมุมระฆังทรงแปดเหลี่ยม ปิดทองด้วยทองจังโก2ชั้นนะฮะ แล้วก็ต่อมานะครับสำหรับคนปีลิงหรือปีวอกนะครับ ก็คือวัดพระธาตุพนม จังหวัดนครพนมนะครับ สำหรับวัดพระธาตุพนม จังหวัดนครพนมเนี่ย ก็ เป็นลักษณะเจดีย์รูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสก่อด้วยอิฐนะครับ แล้วก็มีกำแพงล้อมองค์พระธาตุ4ชั้นนะครับผม ก็สำหรับใครที่เกิดปีวอกก็ลองไปไหว้ดูนะครับอ๋อลืมบอกไปนะครับในวันเพ็ญเดือน 3 ถึงแรม1ค่ำเดือน 3 ของทุกปีเนี่ยจะมีงานประจำปีเพื่อเป็นการนมัสการพระธาตุพนมด้วย ต่อมานะครับสำหรับคนปีระกานะครับก็เป็น พระธาตุหิริพูนชัยจังหวัดลำพูนนะครับ ซึ่งวัดนี้เนี่ยสร้างขึ้นในสมัยพุทธศตวรรษที่ 17 ในรัชสมัยของพญาอาทิตยราชนะครับ กษัตริย์แห่งราชวงศ์จามเทวีวงศ์นะครับ โดยที่แห่งนี้เนี่ยเคยเป็นพระราชฐานของพระองค์ซึ่งพระราชทานอุทิศถวายให้เป็นวัดพระธาตุเพื่อเป็นพุทธบูชา ต่อมานะครับเป็นคนสำหรับปีจอนะครับสำหรับปีจอเนี่ย พระธาตุประจำปีเกิดก็คือพระธาตุเกศแก้วจุฬามณีนะฮะวัดเกตการามจังหวัดเชียงใหม่นะครับสำหรับคนที่เกิดปีจอเนี่ย พระธาตุประจำปีเกิดคือพระเกศแก้วเนี่ย เป็นเจดีย์บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ที่ตามพุทธประวัติกล่าวไว้ว่าประดิษฐานพระทันตธาตุที่พระอินทร์นำมาจากพระบรมธาตุนะครับ สุดท้ายนะครับสำหรับคนปีกุลและปีหมูนะฮะพระธาตุประจำปีเกิดก็คือวัดพระธาตุดอยตุงจังหวัดเชียงรายนะครับสำหรับวัดพระธาตุดอยตุงเนี่ยตั้งอยู่บริเวณ ดอยนางนอนตำบลห้วยไคร้อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับซึ่งเป็นถิ่นที่อยู่ของชาวเขานะครับแล้วก็สามารถมองเห็นได้ ในระยะไกลครับเพราะว่าเนื่องจากพระธาตุดอยตุงเนี่ยตั้งอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณ 2,000 เมตรหรือ 2 กิโลนั่นเองนะครับ เป็นไงบ้างครับอันนี้คือ พระธาตุประจำนักษัตรแต่ละปีนะครับก็ยังไงลองไปสักการะบูชากันได้นะเพื่อเป็นความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองนะครับอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปดีๆต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ